ตามเมนนี้ขอมาเลยนะครับ OKER K หกสิบเก้า นะครับจัดมาให้แล้วนะครับสั่งออเดอร์มาให้พร้อมส่งเลย หกสิบเอ็ด คีย์ไร้สาย Wireless Bluetooth ต่อสายได้นะครับ Blue Switch ด้วย เดี๋ยวไปดู แล้วก็บลูทูธเนี่ยได้สาม device นะครับ สองจุดสี่ จี ก็ต่อได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวคีย์บอร์ดกันเลยตอนนี้ก็คือหน้าตาของเขานะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นสีดำล้วนนะครับ ตัดมากับ อี เอส ซี สีส้มแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะฮะจะมีตัว Receive มาตรงนี้นะครับ ไว้ต่อ สองจุดสี่ จี กดเปิดมีสวิตช์ตัวเดียวคือด้านหลังตรงนี้นะครับ กดเปิดปุ๊บ อ่ะ สมมติว่าเราเปิดเป็น สองจุดสี่ จี อยู่นะครับ แล้วไม่ได้เชื่อมต่อ สองจุดสี่ จี เนี่ย สังเกตว่าตัว Y จะกระพริบแบบนี้นะครับ ซึ่งตัว Y เนี่ยมันก็คือการต่อ สองจุดสี่ จี นั่นเองนะครับ แล้วก็มีบลูทูธสาม device แล้วก็มีต่อสายนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ได้เชื่อมต่อช่องทางใดช่องทางหนึ่งเนี่ยมันจะขึ้นเตือนแบบนี้ว่าไม่ได้ต่ออยู่นะครับ เมื่อเราต่อแล้วนะครับที่กระพริบอยู่ก็จะหายไปนะครับเป็นโหมดไฟปกติแบบนี้เลยนะครับตัวนี้นะเขาบอกว่าโหมดไฟ สิบเจ็ด โหมดนะครับ จะลองกดดูนะครับว่ามีโหมดอะไรบ้างนะฮะโอ้โห อันนี้โหมดกดขึ้นเป็นกลุ่มนะครับนี่ นี่ สิบเจ็ด โหมดไฟก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะในสไตล์ของ OKER ของเขานะครับในตัวนี้งบน่าจะไม่เกินพันนะตัวนี้แล้วก็การต่อสายนะแล้วก็สาย Type C มีให้ในกล่องนะเป็นสายแบบนี้เลยนะครับต่อข้างๆตรงนี้นะจะเป็นการต่อด้านขวาปะนี่ใช้ด้านขวาเผื่อใครหาสายแต่งมาใช้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะเป็น Type C to Type A นะจ๊ะแล้วตัวนี้นะครับสกรีนไทยมานะไม่ได้เป็นลอดคีย์ไทยนะแล้วก็ตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็น Mac Layout ได้ด้วยนะครับกดฟังก์ชัน H ก็จะเป็น Mac Layout ถ้า D ก็จะเป็น Windows Layout นะตัวนี้นะครับน้ำหนักประมาณ สี่ร้อย กรัมบวกลบยี่สิบนะถือว่าเบาๆไม่หนักมากนะเป็นพลาสติกส่วนใหญ่ก็แบตของเขาเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์การใช้คีย์ต่างๆครับตรงนี้ก็จะมีมาให้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น page up page down home ปรับแสงสว่างไฟปรับความเร็วไฟนะครับกดฟังก์ชันแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับอันนี้อย่างเดียวเนี่ย อี เอส ซี อย่างเดียวเนี่ยมันจะเป็นการใช้ อี เอส ซี นะครับต้องกดฟังก์ชันด้วยเพื่อเป็นการเปลี่ยนภาษาของเขานะครับตัวนี้อ่ะแล้วตัวนี้เป็น Blue Switch แบบนี้เลยนะครับผมกดลั่นๆเลยนะ กดไฟตรงนี้เปลี่ยนไฟได้เลยนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรใช้งานง่ายๆนะตัวนี้ก็คือเป็น สองจุดสี่ จี ด้วยบลูทูธด้วยต่อสายได้นะครับในงบไม่เกิน หนึ่งพันหกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเอ็ด คีย์ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนสวิตช์ไม่ได้แค่นั้นเลยนะครับอาจจะยังไม่ได้เล่นละเอียดเยอะเท่าไหร่นะครับก็เอามาให้ดูกันสดๆร้อนๆเลยนะครับ